โตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด มีคนหักหลังและการเผชิญหน้ากันของเพื่อนเก่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าเดือดมากๆเลยนะครับสนุกด้วยนะครับหากใครเฝ้ารอบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน และเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่ยืดเยื้ออะไรนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเพียงแค่คุณนั้นกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้เราลงนะครับด่วนๆแบบนี้ถ้าอย่างนั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าเนื้อหาของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองห้าเอ็ด นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างโดยเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นปกตอนของมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นแฟชั่นสุดเท่เลยของแก๊งคันโตมันจิไคนะครับโดยมีไมกี้นั้นนะครับก็ยืนนำหน้าเลยล่ะแล้วก็จะมีเหล่าบรรดานะครับ the gang เนี่ยยืนตามหลังอยู่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแฟชั่นก็ยังเท่เหมือนเดิมเลยนะตามสไตล์อาจารย์แกและเหตุการณ์ของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับซึ่งอิโนปี้นั้นนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็กำลังต่อสู้กับวากะและเบนเคอยู่โดยตอนนี้นะครับอิโนปี้นั้นนะครับก็เริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วล่ะในการต่อสู้กับทั้งสองคนนะครับก็คือสู้ตัวต่อตัวก็ว่าลำบากแล้วนี่ต้องมาสู้ด้วยสองคนนะครับไม่แปลกนะครับที่อินุปี้นั้นนะครับจะเหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้สุดๆส่วนโคโค่นะครับที่ปัจจุบันนี้อยู่คนละฝั่งกับอินุปี้นะครับพยายามบอกให้อินุปี้นั้นนะครับถอดใจในการต่อสู้นะครับให้ยอมแพ้และเลิกในการต่อสู้ซะนะครับเพราะว่าสู้ไปนั้นนะครับมันก็คงแบบว่าเปลืองแรงเปล่าๆไม่สามารถนะครับจะต่อกรนะครับกับวากะและเบนเคได้เพราะโคโค่นั้นก็รู้ถึงกิตติศักดิ์ดีนะครับของวากะกับเบนเคนั้นนะครับว่าเป็นโคตรตำนานระดับท็อปนะครับในวงการนักเลงนะครับการที่อินุปี้นั้นจะไปต่อสู้ด้วยนะครับโหเป็นอะไรนะครับที่สิ้นคิดสุดๆอินุปี้นะครับที่ต่อสู้อยู่เนี่ยก็ได้ยินนะครับกับที่โคโค่นะครับพยายามพูดเตือนเขาแต่เขานั้นนะครับก็ปฏิเสธและบอกให้โคโค่นั้นนะครับเงียบปากไปซะนะครับไม่ต้องมายุ่งกับการต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งในระหว่างต่อสู้นั่นเองนะครับอินุปี้นั้นก็พยายามจะถามวากะและเบนเคแหละครับว่าทำไมกันนะครับสองคนนี้เนี่ยถึงต้องไปเข้าแก๊งคันโตมันจิไคด้วยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนอย่างที่เรารู้ดีแหละครับว่าเป็นคนของแก๊งบรามันมาก่อนก็ไม่น่าจะไปเข้าคันโตมันจิไคนะครับและไหนนะครับอดีตหัวหน้าของตนเองนั้นนะครับอย่างเซนจูนะครับมาเข้าแก๊งโตมันนะครับแต่ทำไมนะครับไปเข้าแก๊งคันโตมันจิไคนะครับมันดูแปลกๆก็เลยพยายามถามให้ได้เลยครับเพราะอยากจะรู้คำตอบโดยอินุปี้ก็พยายามบอกแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชินิจิโร่นั้นนะครับน่าจะไม่เห็นด้วยแน่นอนกับการเข้าร่วมกับแก๊งคันโตมันจิไคแบบนี้โดยชินิจิโร่นั้นก็อย่างที่เราทราบเป็นอดีตหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่หนึ่งใช่ไหมเป็นอดีตเพื่อนกันและกันของทางด้านเบนเคกับวากะก็คือพยายามพูดแหละครับว่าไม่น่าจะเห็นด้วยนะกับเรื่องนี้ส่วนอินุปี้นะครับที่เป็น เอฟ ซี ของแก๊งแบล็กดราก้อนสุดๆเลยนะครับก็พยายามถามแหละครับว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นอะไรไปหมดแล้วเอกลักษณ์ความเป็นแบล็กดราก้อนของทั้งสองคนนี้เนี่ยมันหายไปหมดแล้วหรือไง ดูอินุปี้ก็พยายามสื่อแหละครับว่าตลอดที่ผ่านมานี้นะครับเขานั้นนับถือนะครับแก๊งแบ็กดราก้อนรุ่นที่หนึ่งมาโดยตลอดเลยซึ่งถึงแม้ทั้งสองคนนะครับจะเปลี่ยนไปในวันนี้แต่เขานั้นนะครับก็ยังนับถืออยู่นะครับไม่เปลี่ยนไปแน่นอนก็คือแบบเป็นติ่งเป็น เอฟ ซี อย่างเงี้ยก็พยายามถามเลยครับว่าทำไมรุ่นพี่ทั้งสองคนเนี่ยถึงต้องย้ายไปอยู่แก๊งคันโตมันจิไคด้วยดูอินุปี้ก็ให้เหตุผลแหละครับว่าการที่เขานั้นนะครับเชื่อใจนะครับแล้วก็ไว้วางใจทาเคมิจิทั้งหมดเลยเป็นเพราะว่าทาเคมิจินั้นนะมีเอกลักษณ์นะครับหรือมีจิตวิญญาณนะครับแบบเดียวกับแก๊งแบ็กดากอนรุ่นที่หนึ่งเลยแต่อินุปี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ทาเคมิจินะนะครับพี่แกก็พยายามจะสื่อแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทั้งแก๊งโตเกียวมันจิไครุ่น สองจุดศูนย์ ด้วยมันมีความคล้ายคลึงกับแก๊งแบ็กดากอนรุ่นที่หนึ่งมากๆเลยโคโค่นะครับเมื่อได้ยินอินุปี้พูดแบบนั้นนะครับก็ feel แบบเปิดเนตรตัวเองเลยนะครับจึงทำให้เขานั้นนะครับเริ่มแล้วครับรู้สึกกังวลแล้วแหละว่าการที่เขานั้นนะครับอยู่แก๊งคันโตมันจิไคเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเปล่าเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ไมกี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมแล้วกันเราจะเห็นว่าไมกี้นั้นนะครับแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะครับในระหว่างการต่อสู้ของสงครามครั้งนี้โดยไมกี้นั้นนะครับเพียงแค่นั่งเฝ้าดูเลยครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรแม้แต่ร่างกายของเขานั้นนะครับก็ไม่ไหวติงเลยนะครับกับการที่ดูการต่อสู้ครั้งนี้ตัดไปที่อัคคูมิสยะจิฟุยุแล้วก็ฮักไคนะครับพวกเขานั้นนะครับกำลังเฉลิมฉลองกับชัยชนะของตัวเองอยู่นะครับแต่ปรากฏว่าฮันมะนั้นนะครับก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาโดยมิสยะนะครับรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเขานั้นนะครับคงต้องสกัดกั้นนะครับฮันมะให้ได้เพราะว่าฮันมะนั้นถือว่าเป็นคนนะครับที่สำคัญนะครับต่อแก๊งคันโตมันจิไคมากด้วยเช่นกันแต่เหตุการณ์นะครับถูกกลับไปที่นะครับการต่อสู้กันระหว่างอินุปี้วากะแล้วก็เบนเคอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในตอนนี้อินุปี้นั้นพยายามนะครับจะต่อสู้สุดชีวิตเลยแต่แน่นอนนะครับความพยายามของเขานั้นนะครับก็ไม่ได้ทำนะครับให้สองคู่หูนะครับวากากับเบนเคนั้นนะครับเหนื่อยเลยนะครับหรือว่าหมดแรงในการต่อสู้เลยสักนิดเดียวซึ่งเบนเคนั้นนะครับก็พยายามเผด็จศึกอินุปี้นะครับโดยการที่ต่อยเข้าไปที่หน้าอินุปี้อย่างเต็มแรงแล้วก็เตะเข้าไปนะครับที่ท้องเต็มแรงอีกครั้งหนึ่งทางด้านโคโค่นะครับเมื่อเห็นว่าอินุปี้กำลังแย่สุดๆแล้วนะครับกำลังถูกกระทืบซ้ำใหญ่เลยนะครับโคโค่นั้นก็เริ่มจะโวยวายออกมานะครับและเก็บความรู้สึกของตนเองไว้ไม่อยู่แล้วนะครับก็ feel แบบว่าเป็นห่วงนะครับอินุปี้นะครับชายหนุ่มที่เขาหลงรักซะเหลือเกินแหมนี่เราเติมอันนี้เราเติมไม่มีนะชายหนุ่มที่หลงรักนะครับแต่เป็นนั้นว่าโคโค่นั้นนะครับเป็นห่วงอินุปี้มากๆเลยนะครับจนทำให้แสดงอาการนะครับออกหน้าออกตาถึงแม้จะอยู่ในฐานะศัตรูนะครับกับทางด้านของอินุปี้ในตอนนี้ดูอินุปี้ในตอนนี้นะครับที่กำลังยับแม่ยับสุดๆเลยนะครับถูกกระทืบแล้วกระทืบอีกนะครับพยายามขอความช่วยเหลือนะครับจากโคโค่นี่นายเนี่ยมามาช่วยฉันหน่อยสินายเนี่ยเป็นเพื่อนแท้คนเดียวของฉันเลยนะโคโค่นะครับได้แต่ตะลึงนะครับในตอนนี้แววตาของเขานั้นนะครับดูว่างเปล่านะครับเขานั้นนะครับรู้สึกกังวลว่าเขาควรจะทำอย่างไรดีนะครับและเขานั้นนะครับรู้สึกประหลาดใจด้วยนะครับว่าอินุปี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับโดยในตอนนี้ในสงครามเนี่ยทั้งสองฝ่ายนะครับอยู่คนละฝั่งกันแต่อินุปี้นั้นนะครับดันมาขอความช่วยเหลือจากเขานะครับจึงทำให้เขานั้นรู้สึกสับสน มากๆว่าจะทำอย่างไรกันดีโดยโคโค่นะครับเมื่อเห็นภาพนี้นะครับการขอความช่วยเหลือทำให้เขานั้นนะครับนึกถึงนะครับรักแรกของเขาอย่างอาคาเนะขึ้นมานะครับจึงทำให้ในตอนนี้มันเหมือนเป็นภาพภายในจิตใจนะครับของโคโค่นี่แหละโดยอาคาเนะนะครับที่อยู่ภายในจิตใจของเขานะครับที่แบบว่าตอนนี้ก็ตายไปแล้วใช่ไหมแต่เหมือนกับว่าเป็นความนึกคิดละกันของโคโค่นะครับที่นึกถึงอาคาเนะรักครั้งแรกของเขาโดยตอนนี้อาคาเนะนะครับในภาพความทรงจำของเขาเนี่ยก็บอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่เป็นอะไรแล้วไม่ใช่หรือไงพอได้แล้วล่ะนายเนี่ยไปใช้ชีวิตของตัวเองเถอะไปใช้ชีวิตแบบที่ตนเองนั้นต้องการหรือพึงพอใจดีกว่าโคโค่นะครับเมื่อเห็นแบบนั้นก็สะอึกขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่านั่นสินะที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็ดื้อด้านมาโดยตลอดเลยตัดไปที่เบงเคนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังต่อยนะครับเข้าที่อินูปี้นะครับอย่างเต็มแรงแต่ปรากฏว่าโคโค่นั้นได้มาสกัดเอาไว้โดยการที่สวนหมัดของตัวเองกลับเข้าใส่นะครับเบงเคนะครับอย่างเต็มแรงอินูปี้นะครับเมื่อเห็นโคโค่เป็นแบบนั้นก็ดีใจสุดๆเลยนะครับที่โคโค่นั้นนะครับเลือกและตัดสินใจนะครับที่จะย้ายฝั่งนะครับมาอยู่ฝั่งของเขาและทำตามจิตใจของตัวเองเสียทีไม่ได้ไปยึดติดนะครับกับรักครั้งเก่าอย่างอาคาเนะอีกต่อไปแล้วเลขการถูกตัดไปที่ปาจินนะครับโดยตอนนี้ปาจินนั้นนะครับเผชิญหน้ากับไมกี้นะครับแล้วก็ถามไมกี้แหละครับว่านายเนี่ยสนุกหรือยังไงในการที่มองเห็นคนต่อสู้กันอยู่บนนี้มาเถอะเรามาตัดสินด้วยการต่อสู้กันเถอะไมกี้เรียกได้ว่าก็เป็นการตัดจบไปนะครับตอนนี้ถือว่าพีคเลยนะเรื่องราวของโคโค่กับอินูปี้นะครับและไหนจะเป็นเรื่องของปาจินที่กำลังปะทะกับทางด้านไมกี้นะครับปาจินอย่าเละเยอะนะเพื่อน <laughs> รอดหน่อยก็ยังดีนะครับกลัวเหลือเกินนะครับว่าจะเสียไปอีกหนึ่งคนนะสำหรับปาจินก็รอในการรับชมนะครับในตอนต่อไปและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Page สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วนะครับอ่ะแล้วอยากจะรับชมอะไรนะครับให้ทำข้อมูลเกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์ก็ request มาได้เลยนะครับเดี๋ยวทำให้สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ